ดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่า และวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ เอส ยู วี ที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบห้า Toyota Fortuner Legender รุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาไปอีกขั้นทั้งในด้านรูปลักษณ์ ภายในเครื่องยนต์ความปลอดภัยและฟีเจอร์อัจฉริยะต่างๆ รุ่นนี้ยังคงจุดเด่นของ Fortuner เดิมไว้ครบถ้วนเพิ่มเติมด้วยความหรูหราสปอร์ตและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นพร้อมตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Toyota หรือกำลังมองหา เอส ยู วี ที่ไว้ใจได้นี่คือรีวิวที่คุณไม่ควรพลาด เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Toyota Fortuner Legender สองพันยี่สิบห้า ยังคงรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและโดดเด่นเอาไว้ แต่เพิ่มเติมรายละเอียดที่หรูหราและทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบเมชสีดำพร้อมไฟหน้าเลดแบบ Adaptive ที่ปรับระดับแสงอัตโนมัติตามสภาพถนนและการจราจร ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบเลด ดี อาร์ แอล ถูกออกแบบให้พาดยาวบริเวณกันชนหน้าให้ความรู้สึกล้ำอนาคตกันชนหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมช่องรับอากาศที่เพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ข้างตัวรถโดดเด่นด้วยเส้นสายที่คมชัด มือจับประตูแบบโครเมียมล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้วแบบทูโทนเพิ่มความดุดันอย่างมีระดับกระจกมองข้างสีดำพร้อมไฟเลี้ยวเลดเสริมบุคลิกความสปอร์ตและกันชนหลังที่ออกแบบใหม่รวมถึงไฟท้ายเลดแบบ C-shape สร้างความโดดเด่นแม้ในเวลากลางคืน ภายในห้องโดยสารโตโยต้าเน้นความหรูหราและสะดวกสบายเป็นหลัก คอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุแบบ soft touch ให้ความรู้สึกพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังแท้แบบสองโทนพร้อมเดินตะเข็บแดงที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราในคราวเดียวกัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมระบบควบคุมแบบสัมผัสหน้าจอแสดงผลแบบกึ่งดิจิทัล ที เอฟ ที กลางที่ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งระบบนำทางอัตราสิ้นเปลืองลมยางและโหมดการขับขี่หน้าจอ infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงรองรับหลายภาษาระบบเสียงจาก เจ บี แอล จำนวน เก้า ลำโพงพร้อมซับวูฟเฟอร์และแอมป์ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน พร้อมระบบฟอกอากาศนาโน และเซ็นเซอร์ตรวจจับคุณภาพอากาศ แถวหลังมีช่องแอร์แยกพร้อมปุ่มควบคุม ความสะดวกสบายเพิ่มเติมด้วยพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี โต๊ะพับด้านหลังเบาะหน้าม่านบังแดดที่ประตูหลังและการปรับพนักพิงในเบาะแถว สาม ให้เหมาะกับการโดยสารมากยิ่งขึ้น การเข้าออกแถว สาม ก็สะดวกขึ้นจากการออกแบบใหม่ที่ให้มุมกว้างขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์ Fortuner Legender สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองได้ดีขึ้น และปล่อยมลพิษต่ำลงให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่มาพร้อม Paddle Shift เสริมด้วยระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยให้การเร่งแซงนุ่มนวลขึ้น และช่วยประหยัดน้ำมันในเมืองได้ดี ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่มาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลาย รองรับทั้งพื้นหิมะทรายโคลนหรือหินระบบควบคุมแรงบิดและการกระจายแรงเบรกอัตโนมัติในแต่ละล้อเพื่อรักษาการยึดเกาะ ช่วงล่างหน้าแบบ double wishbone และช่วงล่างหลังแบบ four-link ที่ได้รับการจูนใหม่พร้อมโช้คอัพที่ดีขึ้น และใช้ระบบยึดตัวถังแบบไฮดรอลิก ลดแรงสั่นสะเทือนในห้องโดยสารได้อย่างชัดเจน ด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner Legender สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบแจ้งเตือนป้ายจราจร ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมมุมมองด้านข้างในขณะเลี้ยว และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ เสริมด้วยถุงลมนิรภัย เจ็ด จุด ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความ